โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันดั้ม เอ็กซ์ ทู นะครับ ก็วันนี้นะครับรหัสผมก็ปลดล็อกโดนแบนเรียบร้อยนะครับเนื่องจากผมไป ไล่ค่าหัวกับเพื่อนผมนะครับชื่อเอ่อ โอ ที ที คนนี้นะครับก็ไป ล่าค่าหัวนะครับแล้วก็ผมก็โดนแบนสามวันนะครับไม่ได้ทำคลิปเลย แล้วก็วันนี้ผมก็มาเล่น Blox Fruits นะครับแบบเล่นเรื่อยๆชิวๆนะครับจนก็คือตั้งใจดองนะครับก็คือจะมาทำคลิปด้วยนะครับก็คือจน สี่ห้าชั่วโมงแล้วนะครับจนดาบมันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ แบบเนี้ยเอนำหน้าแล้วต่อไปก็ต้องรออีกนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปข้อความต่อไปเลยนะครับทุกคนซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปลงดันผล dark เลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนใครเห็นผมลงดันผลอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับก็คือเปลี่ยนแนวเปลี่ยนเกมมานะครับเกมดีเจก็น่าเบื่อแล้วนะครับโอเคผมไม่เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่ ไอ คำอันนี้มันเปลี่ยนกันเลยนะครับแล้วก็จะไปพาไปทุกคนไปดูดาบด้วยนะครับว่าจะเป็นว่าเพื่อนผมคนนี้นะครับเขาจะได้ดาบอะไรนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับโอเคนะครับมันก็ตอนนี้ได้ผ่านมาถึง เออหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับมันก็จะขึ้นข้อความนี้นะครับทุกคนก็จะขึ้นว่าเขาจะมาในที่นี่อีกสิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราผมก็จะไปรอกันเลยนะครับคลิปนี้ก็ไปมาเร็วหน่อยนะครับโอเคครับ ทุกคน
ดำไม่มีก่อนดำไม่มี
ทุกคนครับเออทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดาบแม่งเกิดแล้วนะครับเกิดแบบกระทันหันนะครับผมก็มาหาแบบกระทันหันเลยนะทุกคน
ไอ้พวกดู
ไอเกมเกาะซอมบี้นะกูดูเกาะซอมบี้นะ
ไปกูไปก่อนซอมบี้เนี่ย
ไอ้เกาะมันมีมันมีข้างใต้ด้วยเกมข้างใต้ดูยังนั่นน่ะมันมีข้าง
เออใต้โคเลเซียมใต้โคเลเซียม
กูไปดูเดี๋ยวกูไปดู
ใต้ทางออกเรือใต้ทางออกเรือไม่ใช่ใต้คนเรือแว่ว่าแบบว่า
ไอ้ชี้จะตายกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ตรงสะพานปะ
เออตรงตรงตรงสะพานจะมีรูตรงใต้เกาะระหว่างข้ามแก้วเห็นปะ
เนี่ยกูมาเนี่ยแล้วแล้วไม่อยู่ไหนวะ
อยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำมึงเดินไปดิ
พ่อไงเหี้ย
เนี่ยกูบินมาเรื่อยๆเนี่ยกูเข้ามาในรูแล้ว
เฮ้ยแกแกอยู่นี่อยู่เกาะซอมบี้เกาะซอมบี้เกาะซอมบี้
มีปะแม่ง
ไหน
บล็อกแต่
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
บล็อกแต่กูบอกแล้ว
ตอบอะไร
เบาเบา
แก้วกูมาเหี้ยอะไร
แก้ว
ชิซุย
ไอ้แก้ว
ใช่หรอ
ไม่ใช่แก้วมาเร็ว
ใครเข้ามา
แก้วเร็วๆดีแก้วเร็วๆดีเฮ้ยมันอยู่นี่แก้วมันอยู่นี่ เกาะเกาะเกาะเนี่ยเกาะเนี่ยเกาะเออบีบอมเออซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อยากได้ อยากได้อยากได้อยากแก้วขอน้อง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 
นี่แก้วอยู่นี่มันแก้วมาอยู่นี่แก้วอยู่บนนี้แก้วมาอยู่บนนี้เร็ว
วันโดพี่แก้ววันโด
เขาจะลุ้นกันเองไอ้ควายเขาจะลุ้นกันเอง
เนี่ยกูเอง
เขาจะลุ้นกันเอง
กดซื้อไปเลยสัตว์ไม่ต้องดูแลนั่นน่ะ
ๆนี่ไงซูซุย <laughs> ฮ่าฮ่า
อันแรกเลย
ไงล่ะเยี่ยยัดเก้เอาทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาหาดาบซูซุยเป็นเล่มแรกที่เราเจอนะฮะทุกคน
พี่แล้วพี่เป็นส้นตีนอะไรครับพี่เล่นกากมากเลยดูอะ
ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาตามหาดาบให้เพื่อนนะครับก็ อี พี หนึ่งด้วยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
นี่ครับพี่สาวพี่สวยมากเลยพี่สาวพี่สวยมากเลยอะ
โอเคครับงั้นผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย